สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คลิปนี้จะเป็นการบ้านในช่วงวันที่ หกถึงสิบ กันยายนนะคะ มาดูกันเลย ครั้งที่แล้วเราจะจบไว้ที่หน้า สี่สิบเก้า อันนี้มาดูหน้า ห้าสิบ นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนแสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วน หรือเศษส่วนจำนวนคละต่อไปนี้ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้เปรียบเทียบระหว่างเศษสองส่วนสามกับเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด สังเกตว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ตัวส่วนของตัวแรกคือเลขสาม ตัวส่วนของตัวที่สองคือสิบเอ็ด เราไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ ถ้าเกิดตัวส่วนยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหาคอรนอของตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนของเราในข้อนี้คือสามกับสิบเอ็ด เราเอามาหาคอรนอ อ่ะ ครูลองหาคอรนอให้ดูนะคะ สามกับสิบเอ็ด หาจำนวนเฉพาะมาหาร ซึ่งจำนวนเฉพาะเนี่ยจะต้องหารได้ทั้งสองตัว ถ้าเกิดหารได้ไม่ได้ทั้งสองตัวก็เอาหารตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ กรณีนี้ไม่มีเลขไหนที่หารได้ทั้งสามและสิบเอ็ด ครูเลยต้องหารทีละตัว เอาหารสามก่อนเลขไหนหารสามได้ ก็เอาสามเลยใช่ไหมคะ สาม หนึ่ง สาม สามหารสิบเอ็ดไม่ได้ดึงลงมาหารต่อ เอาเลขอะไรมาหารสิบเอ็ดได้ สิบเอ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ ก็ต้องหารตัวเขาเอง ก็เอาเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดหารหนึ่งได้หนึ่ง สิบเอ็ดหารสิบเอ็ดได้หนึ่ง คราวนี้เวลาหาคอรนอก็เอาเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือผลหารแล้วก็ตัวหารเอามาคูณกัน ลองหา ลองคูณพร้อมครูนะคะ สามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม สามสิบสามคูณหนึ่งก็ได้สามสิบสาม สามสิบสามคูณหนึ่งอีกก็ได้สามสิบสาม ดังนั้นคอรนอของสามกับสิบเอ็ดคือสามสิบสาม อ่ะ คราวนี้ครูขอลบนะคะ กระดาษทดของครู คราวนี้มาดูครูจะทำยังไงต่อ ครูเอาเศษส่วนมาตั้งก่อนตัวแรกเศษสองส่วนสาม ครูต้องเปลี่ยนสามตัวข้างล่างตรงนี้ค่ะ ให้เป็นสามสิบสามให้ได้นะคะ ครูก็เลยต้องคูณด้วยเลขตัวใดตัวหนึ่งทั้งเศษและส่วน สามคูณเลขอะไรเป็นสามสิบสามคะ ก็สามคูณสิบเอ็ดถึงจะได้สามสิบสาม แต่ต้องคูณ ถ้าคูณตัวส่วนแล้วก็ต้องคูณที่ตัวเศษด้วย ใช่ไหมคะ จะมีค่าเท่าไหร่ อ่ะ ตัวเศษสองคูณสิบเอ็ดได้ยี่สิบสอง ตัวส่วนสามคูณสิบเอ็ดได้สามสิบสาม เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ ซึ่งมีตัวส่วนเป็นสามสิบสาม เท่ากับคอรนอที่เราหาแล้วนะคะ คราวนี้มาดูเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด ครูก็ต้องทำตัวส่วน คือส่วนสิบเอ็ดตรงนี้ให้เป็นสามสิบสามให้ได้ สิบเอ็ด คูณอะไรได้ สามสิบสาม คะ สิบเอ็ด คูณ สาม ใช่ไหม ครูก็ต้องคูณ สาม ทั้งเศษและส่วน อ่ะ ตัวเศษ เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ตัวส่วน สิบเอ็ด คูณ สาม ได้ สามสิบสาม เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ สอง ตัว ตัวแรกคือ ยี่สิบสอง ส่วน สามสิบสาม และตัวที่สองคือเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบสาม เขาให้เปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเราเขียนเลย ดังนั้น เอาตัวแรกมาเขียนก่อน ยี่สิบสอง ส่วน สามสิบสาม กับ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สามสิบสาม ตัวไหนมากกว่าคะ ตัวแรกมากกว่าก็อ้าปากกินตัวหน้า แล้วก็แทงตัวหลัง เครื่องหมายนี้เราจะเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ เรียบร้อย เอ เอ็น เอส เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีทำข้อเลขคี่ให้นักเรียนดู แล้วข้อเลขคู่นักเรียนลองทำเองดูนะคะ อ่ะ ข้อสองเดี๋ยวนักเรียนลองทำเอง คราวนี้มาดูข้อที่สาม เศษส่วน สิบห้า ส่วน ยี่สิบ กับ หก ส่วน แปด ยี่สิบ กับ แปด ที่เป็นตัวส่วนเนี่ยมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องหาคอรนอของ ยี่สิบ กับ แปด นะคะ ครูหามาแล้ว นี่คือการหาคอรนอของครู เห็นไหม ตอนแรก เดี๋ยวลองทำพร้อมกันดูอีกสักทีก็ได้ ยี่สิบ กับ แปด เอาอะไรมาหารทั้งสองตัวได้ ทั้ง ยี่สิบ ทั้ง แปด เป็นเลขคู่หมดเลย เพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะตัวแรกที่จะหารทั้งสองตัวได้แน่นอนนี้ก็คือเลขสองใช่ไหมคะ สองไปหาร ยี่สิบ เหลือ สิบ สองไปหาร แปด เหลือ สี่ หารต่ออีกก็แม่สองอีก สองหาร สิบ เหลือ ห้า สองหาร สี่ เหลือ สอง ครูหยุดแล้ว เพราะอะไร เพราะ ห้า ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สอง ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เห็นไหมคะ เหมือนกันเลยกับที่ครูหาไว้ก่อนหน้านี้ คราวนี้เลขทั้งสี่ตัวตรงนี้ครูก็ต้องเอามาคูณกัน เห็นไหมคะ ครูก็เอามาเขียนเลย คอรนอของ ยี่สิบ กับ แปด คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ ห้า อาจจะสลับหรือไม่สลับก็ได้ แต่ว่าผลลัพธ์ต้องเท่ากันนะคะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ สี่ คูณ สอง เป็น แปด และ แปด คูณ ห้า เป็น สี่สิบ แสดงว่าคอรนอของ ยี่สิบ กับ แปด คือ สี่สิบ ครูก็เอามาตั้งเขียนเลย เห็นไหมคะ ตัวแรก เศษ สิบห้า ส่วน ยี่สิบ ยี่สิบ ทำยังไงให้กลายเป็น สี่สิบ ตรงนี้ให้ได้นะคะ ครูก็เลยต้องคูณ สอง เพราะ ยี่สิบ คูณ สอง จะได้ สี่สิบ ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าครูคูณ สอง ที่ตัวส่วนแล้ว ครูก็ต้องคูณ สอง ที่ตัวเศษตรงนี้ด้วยนะคะ กลายเป็น สิบห้า คูณ สอง ได้ สามสิบ เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่คือเศษ สามสิบ ส่วน สี่สิบ เห็นไหมคะ คราวนี้ตัวที่สอง จากโจทย์เดิม หก ส่วน แปด แปด ตรงนี้ทำยังไงให้เป็น สี่สิบ ให้ได้ ครูก็เลยเอา ห้า มาคูณ ถ้าเอา ห้า มาคูณที่ตัวส่วนแล้วก็ต้องเอา ห้า มาคูณที่ตัวเศษด้วย เห็นไหมคะ หก ห้า สามสิบ เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ สอง ตัว ตัวแรกคือ สามสิบ ส่วน สี่สิบ และ สามสิบ ส่วน สี่สิบ บังเอิญว่าเท่ากัน ครูก็เลยสรุปว่า สอง ตัวนี้มีค่าเท่ากันนะคะ คราวนี้อ่านเดี๋ยวข้อสี่ทำเอง ครูเฉลยข้อห้าให้อีกหนึ่งข้อ ข้อห้า ตัวส่วนคือเลข สิบห้า กับหก เพราะฉะนั้นครูก็ต้องหาคอรนอของ สิบห้า กับหก ครูหามาแล้วคือ สามสิบ เห็นไหมคะ อ่ะ บางคนยังหาไม่เป็น ครูลองทบทวนวิธีการหา สิบห้า กับหก เอาแม่อะไรหารดี เอาแม่สามก่อนนะ สาม ห้า สิบห้า สาม สอง หก บังเอิญว่าจบแค่นี้เลย เพราะทั้งสองและห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สามคูณห้าเป็นสิบห้า ทดไว้ สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบ ตัวนี้เห็นไหมคะ คอรนอก็คือ สามสิบ ครูทำเหมือนเดิมเลย เอาเศษส่วนมาตั้ง เศษสามสิบสองส่วนสิบห้า สิบห้า ครูทำยังไงให้เป็น สามสิบ ให้ได้ สิบห้า ต้องคูณสอง ถึงจะเป็น สามสิบ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องคูณสองไปทั้งเศษและส่วน หก ทำยังไงให้เป็น สามสิบ ให้ได้ หก ต้องคูณห้า ถึงจะเป็น สามสิบ ครูก็เลยต้องคูณห้าทั้งเศษและส่วน คราวนี้เกิดมาเป็นเศษส่วนใหม่สองตัวคือ เศษหกสิบสี่ส่วนสามสิบ และเศษหกสิบห้าส่วนสามสิบ เอามาเปรียบเทียบกัน บังเอิญว่าตัวหลังมากกว่า ก็เลยต้องอ้าปากกินตัวหลังและแทงตัวหน้า เครื่องหมายนี้จะเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ คราวนี้เดี๋ยวลองมาทำข้อหก อ่าเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวครูทำข้อเจ็ดให้ดูอีกข้อทำมาดูลองทำข้อหกพร้อมกันนะคะ ข้อหกครูต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นเศษส่วนเกินก่อนนะคะ จาก อ่ะ วิธีทำ จาก สามเศษเจ็ดส่วนเก้าจะได้ อ่ะ สามคูณเก้าไป หรือเก้าคูณสามก็ได้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม อ่ะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทดไว้ แล้วมาบวกอีกเจ็ด เป็นเท่าไหร่ สามสิบสี่ ส่วนเก้า ถูกไหมคะ คราวนี้นักเรียนก็ต้องมาเปรียบเทียบระหว่าง สามสิบสี่ ส่วนเก้า กับ สิบแปด ส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราจะหาคอรนอของ เก้า กับ สิบแปด อ่ะ คราวนี้ครูทดตรงนี้เลย นักเรียนลองไปหากระดาษทดทดนะคะ นักเรียนอย่าทดลงไปในหนังสือนะคะ เอาแม่อะไรหารดี ครูเอาแม่สาม สาม สาม เก้า สาม หก สิบแปด เอาแม่อะไรอีก เอาแม่สามอีก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้ว ครูก็เอามาคูณกัน สาม คูณสาม ได้ เก้า เก้า คูณหนึ่ง ได้ เก้า เก้า คูณสอง ได้ สิบแปด แสดงว่าคอรนอของ เก้า กับ สิบแปด คือ สิบแปด แสดงว่า อ่า ไม่ใช่ เก้า กับ สิบแปด เก้า กับ ห้า ใช่ไหม ครูดูผิด เอาไหม ไม่เป็นไร เก้ากับห้า อ่ะ เก้าตั้ง ห้าตั้ง เอาสามก่อน สาม สาม เก้า สามหารห้าไม่ได้ดึงลงมา เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว ทีนี้จบเลย เอาสามคูณสามได้เก้า เก้าคูณห้าได้สี่สิบห้านั่นเอง แสดงว่าจริงๆแล้วคอรนอของข้อนี้คือสี่สิบห้านะคะ อ่ะ มาตัวแรกจากสามเศษเจ็ดส่วนเก้าเราเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินแล้วคือเศษสามสิบสี่ส่วนเก้าครูจะต้องคูณให้เก้าเป็นสี่สิบห้าให้ได้ เก้าอะไรสี่สิบห้าคะ เก้าห้าสี่สิบห้าใช่ไหม ครูก็ต้องคูณห้าทั้งเศษและส่วน อ่ะ ตัวข้างล่าง เก้าห้าสี่สิบห้า ตัวข้างบน สามสิบสี่คูณห้าทดเลย คูณห้า ห้าสี่ยี่สิบ ห้าสามสิบห้า ทดสองเป็นสิบเจ็ด เป็นร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ นักเรียนทดในกระดาษทดนะคะ อย่าทดในหนังสือนะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งเศษสิบแปดส่วนห้า ห้า ตัวข้างล่างตัวส่วนครูต้องเปลี่ยนให้เป็นสี่สิบห้าให้ได้ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้าคะ ห้าคูณเก้าก็ต้องคูณเก้าทั้งเศษและส่วน อืม ตัวบน สิบแปดคูณเก้าใช่ไหม ตัวล่าง เก้า ห้า สี่สิบห้า เขียนไว้ก่อนได้เลย สิบแปดคูณเก้า อ่ะ เก้าคูณแปดได้เท่าไหร่ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก เก้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เก่งมาก เจ็ดสิบสอง นะคะ เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า ทดมาอีกเจ็ดเป็นสิบหก คือร้อยหกสิบสอง ได้แล้วเป็นเศษส่วนสองตัวที่มีตัวส่วนเท่ากัน ทีนี้นักเรียนก็เอามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ดังนั้น อ่ะ เศษส่วนตัวแรก ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนสี่สิบห้า และเศษส่วนตัวที่สอง ร้อยหกสิบสอง ส่วนสี่สิบห้า ตัวไหนมากกว่าคะ ตัวหน้ามากกว่าก็อ้าปากตะกินตัวหน้าและแทนแทงตัวหลัง ตอบ เอ เอ็น เอส เรียบร้อย อ่ะ มาดูข้อเจ็ด เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้เศษส่วนจำนวนคละ ตัวนี้ครูเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินแล้วได้เศษสิบหก เจ็ดสิบหกส่วนสิบห้า คราวนี้ครูก็จะมาดูตัวส่วน คือ สิบสอง กับ สิบห้า ครูเลยต้องหาคอรนอของ สิบสอง กับ สิบห้า ครูหามาแล้วคือ หกสิบ นะคะ จากตัวแรก ห้าสิบเก้า ส่วน สิบสอง ครูต้องเปลี่ยน สิบสอง เป็น หกสิบ ให้ได้ ครูเลยต้องคูณ ห้า ทั้งเศษและส่วน เห็นไหมคะ เศษส่วนตัวที่สอง เศษ เจ็ดสิบหก ส่วน สิบห้า ครูต้องเปลี่ยน สิบห้า ให้เป็น หกสิบ ให้ได้ ครูก็เลยต้องคูณ สี่ ทั้งเศษและส่วน เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ สอง ตัว เห็นไหมคะ เอามาเปรียบเทียบกัน บังเอิญว่าตัวหน้าน้อยกว่า ครูก็เลยแทงตัวหน้าและกินตัวหลัง เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ คราวนี้มาดู แบบฝึกหัด สองจุดสาม เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ง่ายมากเลยวิธีการทำเหมือนเดิม นำตัวส่วนของทั้งสามตัวมาหาคอรนอ อันนี้ครูหาไว้แล้ว คอรนอของ เก้า สิบสอง และ แปด คือ เจ็ดสิบสอง ครูก็มาเขียนเลย เศษสี่ส่วนเก้า เศษห้าส่วนสิบสอง เศษเจ็ดส่วนแปด ครูต้องทำส่วนเนี่ยให้เป็น เจ็ดสิบสอง ทุกตัวให้ได้ เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นทุกตัวให้ได้ เก้า ทำยังไงให้เป็น เจ็ดสิบสอง ก็คูณแปดไป พอคูณแปดตัวส่วนแล้วก็ต้องคูณแปดที่ตัวเศษด้วย สิบสอง ทำยังไงให้เป็น เจ็ดสิบสอง ก็คูณหกไป ทั้งเศษและส่วน เห็นไหมคะ แปด ทำยังไงให้เป็น เจ็ดสิบสอง ก็คูณเก้าไป ทั้งเศษและส่วน อันนี้ครูคูณให้ดู เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน เห็นไหมคะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ เป็น สามสิบสอง ส่วนเจ็ดสิบสอง สามสิบ ส่วนเจ็ดสิบสอง และ หกสิบสาม ส่วนเจ็ดสิบสอง ครูเวลาเปรียบเทียบกัน ก็ต้องเปรียบเทียบกันที่ตัวเศษ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันหมดแล้ว เขาให้เรียงจากน้อยไปมาก อันไหนน้อยที่สุด สามสิบ น้อยที่สุดก็เป็นอันดับหนึ่ง เพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบสอง และมากที่สุดคือ หกสิบสาม เห็นไหมคะ ครูก็เลยเอามาเขียนเลยอันดับหนึ่ง สามสิบ ส่วนเจ็ดสิบสอง น้อยสุด ต่อมาก็เป็น สามสิบสอง ส่วนเจ็ดสิบสอง และมากสุดคือ หกสิบสาม ส่วนเจ็ดสิบสอง แค่นี้เองนะคะ อ่ะ นักเรียนลองทำเองนะคะ มาถึงมีสี่ข้อ คราวนี้แบบฝึกหัดต่อไป เรียงจากมากไปน้อย ก็ทำเหมือนเดิมเลย อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูสักหนึ่งข้อนะคะ เรียงจากมากไปน้อย ก็หาคอรนอของตัวส่วน สิบห้า สิบ และ ยี่สิบ อ่ะ มาดูวิธีทำ หาคอรนอของ สิบห้า สิบ และ ยี่สิบ คือเขียนไว้เลย อ่ะ เรามาทดพร้อมกัน สมมติว่านี่เป็นกระดาษทดของครู นักเรียนห้ามทดในหนังสือ เอาแม่อะไรหารดี เอาจำนวนเฉพาะตัวไหนมาหารดี อ่ะ เป็นครูครูจะเอา ห้าเลยนะคะ ห้าอะไรสิบห้า ห้าสามสิบห้า ห้าสองสิบ ห้าสี่ยี่สิบ เป็นจำนวนเฉพาะหมดทั้งสามตัวยัง ถ้ายังต้องหารต่อ เอาแม่อะไรหารต่อดีคะ สามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่สี่ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เลขอะไรที่หารได้ เลขสอง สองหารสามไม่ได้ดึงลงมา สองหารสองเหลือหนึ่ หนึ่ง สองหารสี่เหลือสอง เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว คราวนี้เราต้องเอามาคูณกัน มีเลขห้า เลขสอง เลขสาม เลขหนึ่ง และเลขสอง เราต้องเอาทั้งหมดนี้มาคูณกัน คูณช่วยครู ห้าคูณสองได้สิบ สิบคูณสามได้สามสิบ สามสิบคูณหนึ่งได้สามสิบ สามสิบคูณสองได้หกสิบ แสดงว่าคอรนอของข้อนี้คือหกสิบนั่นเอง อ่ะ กระดาษทดลบเลยนะคะ มา คราวนี้นักเรียนก็เขียนเลยจากเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าก็ต้องคูณอะไร ทำให้ทำตัวส่วนตรงนี้ค่ะ สิบห้าตรงนี้ให้เป็นหกสิบให้ได้นะคะ สิบห้าอะไรได้หกสิบ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบ ก็แสดงว่าต้องคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วน อ่ะ คราวนี้มาดู เศษคูณเศษก็คือสิบเอ็ดคูณสี่ถูกไหมคะ ส่วนคูณส่วนก็คือสิบห้าคูณสี่ อ่ะ ตัวเศษสิบเอ็ดคูณสี่ได้สี่สิบสี่ ตัวส่วนสิบห้าคูณสี่ได้หกสิบ เสร็จแล้วหนึ่งตัว ต่อไปเศษเก้าส่วนสิบ สิบ ทำยังไงให้เป็นหกสิบ สิบ ตัวข้างล่างตัวส่วนทำยังไงให้เป็นหกสิบ ก็ต้องคูณหกไปทั้งเศษและส่วน อ่ะ มาดูข้างบนตัวเศษเก้าคูณหก ข้างล่างตัวส่วนก็เป็นสิบคูณหก ข้างบนเก้า หก ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ ข้างล่างสิบคูณหกได้หกสิบ เห็นไหมว่าตัวส่วนจะเท่ากันหมดเลย คราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเศษสิบสามส่วนยี่สิบ ยี่สิบคูณอะไรให้ได้หกสิบ ยี่สิบ ตัวส่วนตรงนี้ค่ะ ทำยังไงให้ได้หกสิบ ก็ต้องคูณสามไปทั้งเศษและส่วน ตัวเศษสิบสามคูณสาม ตัวส่วนยี่สิบคูณสาม เห็นไหมคะ สิบสามคูณสามได้สามสิบเก้า ยี่สิบคูณสามได้หกสิบ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเป็นหกสิบ เท่ากันหมดแล้ว ต่างกันที่ตัวเศษ เวลาเราเรียงเราก็เรียงจากตัวเศษ เรียงจากมากไปน้อย อะไรมากที่สุดเอ่ย ห้าสิบสี่ เห็นไหม มากที่สุด แสดงว่าเป็นอันดับหนึ่ง อะไรมากรองลงมา ก็คือ สี่สิบสี่ และน้อยที่สุดคือ สามสิบเก้า นักเรียนก็ตอบเลย จะได้ ดูโจทย์ด้วยนะคะ บางทีก็มากไปน้อย บางทีก็น้อยไปมาก แต่ข้อนี้มากไปน้อยนะ มากไปน้อย อันดับแรกคือ ห้าสิบสี่ ส่วนหกสิบ คอมมานิดนึง ตัวต่อไปคือ สี่สิบสี่ ส่วนหกสิบ และตัวสุดท้ายคือ สามสิบเก้า ส่วนหกสิบ เรียบร้อย เอ เอ็น เอส แค่นี้เองค่ะ ข้อสองทำเองนะ อ่ะ คราวนี้มาดูหน้า ห้าสิบหก ครูมีโค้ดลับของคลิปนี้ให้ด้วย ให้อยู่ที่หน้า สิบหก เขียนว่าอย่าลืมสวมแมส เป็นการเตือนตัวเองนะคะ ในการมาส่งการบ้านทุกครั้ง รักษาระยะห่าง แล้วก็ล้างมืออะไรให้สะอาด และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องสวมแมสมาด้วย เพราะฉะนั้นโค้ดลับของคลิปนี้คือคำว่าอย่าลืมสวมแมส เขียนไว้ที่หน้า ห้าสิบหก นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราจะมาส่งกันในสัปดาห์นี้แค่หน้า ห้าสิบหก คราวนี้ อ่า ข้อนี้เขาให้เรียงจากมากไปน้อยใช่ไหม ครูยกตัวอย่างยากที่สุดให้นักเรียนเลย เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึง เอาสีที่แตกต่าง อ่ะ สีเขียวแล้วกัน นักเรียนจะสังเกตเห็นตรงนี้เป็นจำนวนคละ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินก่อน นี่ครูเปลี่ยนแล้วเห็นไหม ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ก็เป็นเศษส่วนจำนวนคละ เปลี่ยนเป็นเศษส่วนเกินก่อน แบบนี้นะคะ คราวนี้พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะได้ตัวส่วนมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวเลย ครูก็ต้องไปหาคอรนอของทั้งห้าตัวนี้ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หาถูกไหม หาเป็นไหม อ่า ลองหาดูนะคะ ถ้าได้คำตอบเหมือนครูแสดงว่าคิดเลขถูกนะคะ คราวนี้แต่ละตัวครูก็เอามาตั้งเลยค่ะ จากตัวแรก สามสิบเอ็ด ส่วน สิบสอง ทำยังไงให้ สิบสอง ตรงนี้ค่ะ เป็น ห้าร้อยหกสิบ ถ้านักเรียนไม่รู้ว่าควรจะเอาเลขอะไรมาคูณเนี่ย นักเรียนก็หารกลับไปเลยค่ะ เอา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งหารด้วย สิบสอง ผลลัพธ์จะออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ พอดี ถ้าผลลัพธ์ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนก็เอา หนึ่งร้อยสามสิบ มาคูณทั้งเศษและส่วน เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทั้งห้าตัวเนี่ย ตัวส่วนจะเป็นเลขเดียวกันหมดเลย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เห็นไหม เราแทบจะไม่ต้องคูณตัวส่วนเลย เราคูณเฉพาะตัวเศษตัวข้างบน สามสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ สี่พันสามสิบ อ่ะ เศษส่วนตัว ตัวต่อไป เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบ ยี่สิบ ตรงนี้ทำยังไงให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งหารด้วย ยี่สิบ ผลลัพธ์ได้ เจ็ดสิบแปด ก็เอา เจ็ดสิบแปด มาคูณทั้งเศษและส่วน คราวนี้นักเรียนก็คิดเลขเฉพาะตัวเศษ เห็นไหมคะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน สิบห้า ทำยังไงให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ก็คูณด้วย หนึ่งร้อยสี่ คราวนี้ สามสิบเอ็ด ส่วน สิบสาม ครูก็เอา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งหารด้วย สิบสาม ผลลัพธ์คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครูก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาคูณทั้งเศษและส่วน เห็นไหมคะ และตัวสุดท้าย แปด ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ทั้งเศษและส่วน เกิดเป็นเศษส่วนตัวใหม่ ตัวแรกคือ สี่พันสามสิบ ส่วน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตัวที่สองคือ ห้าพั พันห้าร้อยสามสิบแปด ส่วน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตัวที่สาม ห้าพันสี่ร้อยแปด ส่วน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตัวที่สี่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ และตัวสุดท้ายคือ สี่พันเก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เขาให้เรียงจากมากไปน้อยใช่ไหมคะ มากที่สุดอันดับหนึ่งคือตรงนี้ นี่ อันดับหนึ่ง ห้าพัน ดูที่ตัวเศษใช่ไหม ห้าพันห้าร้อยสามสิบ อันดับสองคือ ห้าพันสี่ร้อย อันดับสามคือ สี่พันเก้าสิบห้า อันดับสี่คือ สี่พันสามสิบ และอันดับห้าคือ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครูก็เอามาเรียงเลย อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย A N S แค่นี้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูฝากการบ้านไว้แค่หน้า ห้าสิบหก นะคะ สวัสดีค่ะ